สวัสดีครับ เช้าที่2 ธันวา 2566 เนาะ อีกไม่กี่วันก็จะหมดปีแล้ว ผมก็ทำงานเหมือนเดิมครับผม มาเก็บเอบิวส่งลูกค้านะครับ ตามลำดับคิวที่จองไว้กับครูเล็กนะครับ นี่ โอ้โห ลูกนี้น่าจะ 6-7 ขีดได้ นะฮะ ทยอยเก็บครับผม นี่นะฮะ เหลืองเลย เก็บสิครับ โอ้ นี่ อย่างนี้นะครับ ต้องถ้าเป็นไปได้ให้เก็บขนาดนี้นะครับ ให้เหลืองเหลืองหมดลูกนะฮะ นี่ฮะอันนี้ไว้อีกสักวันสองวัน นะฮะ นี่นะครับความดกของเขา ไม่ได้ห่อนะฮะผมปลอดสารแน่นอน นะฮะ ไม่ใช่สารเคมี เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็ทานเองด้วย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บ ของส่งก่อนนะครับ ก็ เอามาให้ดูขนาดนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม